สวัสดีครับทุกคน เรื่องราวในวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ผมได้ไปประสบพบเจอมาเมื่อสมัยยังเด็กนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและน่าสนใจแค่ไหนเนี่ย เราไปรับฟังกันดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเนี่ย ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ คือในช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่ผมเรียนอยู่ม หก เวลาที่โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมกีฬาสีเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันต้องมีทำกิจกรรมช่วยงานหรือซ้อมกีฬาจนค่ำมืด และหน้าที่หลักๆของพี่ม หกเนี่ย ก็คือต้องคุมน้องๆที่จะขึ้นสแตนเชียร์ ชั้นม หกของเรามีทั้งหมดสิบห้องครับ มีตั้งแต่หกทับหนึ่งถึงหกทับสิบ ส่วนตัวผมนั้นอยู่หกทับเก้าครับ พวกเราได้รับหน้าที่ให้ทำฉากของสแตนเชียร์ ซึ่งมีผมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย รวมทั้งหมดเป็นสามคน พวกเราได้รับมอบหมายจากหัวหน้าห้องว่าให้พวกเราไปซื้อของเพื่อที่จะมาทำฉาก แต่บอกก่อนนะครับว่าผมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย ถ้ามารวมตัวกันมันจะเหมือนกลายเป็นแก๊งขี้เกียจยังไงอย่างนั้นเลยครับ พอเราได้รับมอบหมายให้ออกไปซื้อของเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ของพวกเราเลยทีเดียวครับ เราออกไปซื้อของก็ตอนเย็นประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วครับ เราก็ซื้อของกันนานมากจนลืมดูเวลา ลืมนึกไปเลยครับว่ามีเพื่อนๆรออยู่ที่โรงเรียน พอซื้อของเสร็จดูเวลาตอนนั้นก็เกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วครับ พวกเราเลยรีบขี่รถกลับโรงเรียนโดยด่วน พอกลับไปถึงโรงเรียนก็เจอพวกเพื่อนๆที่รอของอยู่ และก็เจอคุณครูที่ปรึกษาของเรายืนอยู่ ตอนนั้นพวกเราทั้งสามคนเนี่ย เหมือนนักโทษที่พร้อมจะรับผิดเลยครับ ครูก็ว่าพวกเราว่าทำไมไปกันนานจัง พวกเพื่อนๆที่อยู่โรงเรียนก็ว่าพวกเรา แต่พวกเราก็ไม่ได้เถียงหรืออะไรสักคำนะครับ เพราะรู้ว่าเราทำผิด และบทลงโทษในการทำความผิดของพวกเราในวันนั้นเนี่ย ก็คือให้พวกเราทั้งสามคนเนี่ย อยู่ทำสแตนไปจนถึงสี่ทุ่ม โดยจะมีภารโรงเป็นคนคอยดูแลพวกเรา ส่วนเพื่อนๆที่เหลือก็กลับบ้านกัน ตอนนั้นบรรยากาศที่ไม่มีเพื่อนๆอยู่มันวังเวงมากครับ แม้ว่าเราจะอยู่กันสามคนเนี่ย แต่ความน่ากลัวมันก็ไม่ได้ลดลงเลย เพื่อนผมอีกสองคนเนี่ย ผมจะใช้ชื่อย่อว่าลอกับสอนะครับ พวกเราขณะที่โดนลงโทษอยู่เหมือนว่ามันจะไม่สำนึกผิดครับ อยู่ๆลอมันก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าเราทำงานกันอยู่เนี่ย แล้วอยู่ๆผีมาแล้ววะ พวกเราจะทำยังไงกันดี สอก็พูดขึ้นมาว่ากูก็จะให้มันช่วยทำงานไง ทำกันอยู่สามคนเหงาจะตายแล้วเนี่ย เมื่อลอกับสอพูดมาขนาดนั้นน่ะ ในใจผมก็คิดแล้วแหละว่ามันจะพูดทำไมวะ ยิ่งตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วย แถมยังมีเรื่องเล่าอะไรน่ากลัวน่ากลัวเกี่ยวกับโรงเรียนอยู่ในหัวสมองผมอีก ผมก็เก็บความกลัวไว้ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป คิดแค่ว่าเราต้องรีบทำงานให้เสร็จเร็วๆ ตอนผมอยู่บนสแตนเนี่ย มองไปข้างล่างก็จะเป็นสนามบอล มองไปทางขวาก็จะเป็นอู่ซ่อมรถเก่าๆมันร้างไปแล้วครับ มองไปทางซ้ายก็จะเป็นทางเดินออกนอกโรงเรียน พอทำงานไปได้สักพักเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงคนตะโกนมาว่าเฮ้ย ครั้งแรกพวกเราทั้งสามคนได้ยินเหมือนกันครับ แต่ไม่มีใครขาน ได้เพียงแต่มองหน้ากัน อีกสักพักก็มีเสียงมาอีกแล้วครับ เฮ้ย เป็นอย่างนี้อยู่สองครั้ง จนครั้งที่สามเนี่ย ไอรอมันก็ขานรับไปว่าเออ ว่าไง ใครเรียกวะ ตอนนั้นผมก็กลัวครับ ผมเลยพูดกับรอไปว่า ไปขานรับทำไมวะ รู้หรอว่าใครเรียก รอมันก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่าใคร ขานไปงั้นแหละ เพื่อเป็นคน ผมกับสอก็มองหน้ากัน เหมือนรู้กันแล้วแหละว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน แล้วสิ่งที่พวกเราคิดมันก็เกิดขึ้นจริงๆด้วย มันเริ่มมีกลิ่นน้ำอบลอยมาครับ แล้วลมก็เริ่มพัดมาพร้อมกับกลิ่นน้ำอบ ผมกับสอก็ได้กลิ่นครับ ผมเลยถามรอว่ามันได้กลิ่นไหม รอมันก็บอกว่ามันไม่ได้กลิ่นน้ำอบ แต่มันได้กลิ่นเหม็นศพเลยแหละ ตอนนั้นพวกเราก็ไม่มีกระจิกกระใจทำงานแล้วครับ เลยมานั่งจับกลุ่มรวมตัวกัน แต่ก็ต้องรอเวลาจนถึงสี่ทุ่มถึงจะกลับบ้านได้ พอผมมองดูนาฬิกาเนี่ย ตอนนี้มันเพิ่งจะสองทุ่มสี่สิบห้าเองครับ แล้วเราต้องทนอยู่กับสภาพกลิ่นแบบนี้ไปจนถึงสี่ทุ่มเลยเหรอ สักพักกลิ่นมันก็เริ่มจางลงไปครับ พวกเราก็เลยเริ่มหายกลัวแล้ว แต่ยังไม่ทันไรเลย พวกเราก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ครับ มันร้องแบบสะอึกสะอื้นฟูมฟายมาก รอกับสองมันก็กลัวนะครับ ผมรู้เลยว่าพวกมันกลัว เพราะผมดูจากสภาพสีหน้าของพวกมันออก ตอนนั้นก็คงจะมีแต่ผมแล้วแหละที่กล้าที่สุดในนั้น ผมเลยพูดกับพวกมันว่าไม่ต้องกลัวนะ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปดูให้ว่าเสียงมันมาจากตรงไหน พอเดินดูไปทั่วๆสแตนเนี่ย ผมก็ยังไม่เจอเลยครับว่าเสียงมันมาจากตรงไหน แต่ยิ่งเดินหาเสียงเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งฟูมฟายมากขึ้นเท่านั้นครับ ตอนผมเดินไปหาต้นเสียงนั้นน่ะ ผมไม่รู้เลยว่าเพื่อนผมอีกสองคนมันหนีผมกลับบ้านไปแล้วครับ พอผมเดินกลับมาตรงที่ทำงานเนี่ย ผมเจอกระดาษเขียนไว้เป็นลายมือของรอครับ มันเขียนว่ากูกับสอขอกลับบ้านก่อนนะ พอผมเห็นแบบนั้นเนี่ย ผมก็โกรธพวกมันมากๆครับ คนอุตส่าห์เดินไปดูให้ ทำไมทิ้งกันได้ลงคอวะ ตอนนั้นผมก็มองดูนาฬิกาอีกรอบครับ มันเป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆแล้ว ผมก็เลยว่าเออ อยู่ให้ถึงสี่ทุ่มก็ได้วะ เช้ามาจะได้ไม่โดนครูทำโทษอีก ผมก็เก็บของไปพลางๆรอเวลาสี่ทุ่ม แต่หูผมอะได้ยินเสียงคนตะโกนมาอีกแล้วครับ เฮ้ย ผมได้ยินแบบนั้นหลายครั้งมากๆ จนผมเริ่มจะหงุดหงิดแล้วครับ ผมเห็นว่าเพื่อนขานรับไปแล้วไม่เป็นไร ผมก็เลยขานไปบ้างว่าเออ ใครอะมาช่วยเก็บของหน่อย เท่านั้นแหละครับ มีกิ่งไม้จากไหนไม่รู้เหมือนมีคนโยนมาใส่ผมครับ แล้วก็มีเสียงหัวเราะตามมา ต้องบอกก่อนนะครับว่าเสียงหัวเราะกับเสียงร้องไห้เนี่ย เป็นเสียงของผู้หญิงนะครับ พอเจอแบบนั้นผมก็ไม่อยู่แล้วครับ รีบวิ่งลงจากสแตนทันทีเลย ซึ่งขณะที่วิ่งอยู่เนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะตามมาตลอดเลยครับ ผมก็คิดในใจว่าวิ่งยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุด ให้ออกไปหาลุงพานโรงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอผมวิ่งไปหาลุงได้เนี่ย ผมก็เล่าให้ลุงฟังทั้งหมดว่าผมเจออะไรบ้าง ลุงแกก็หัวเราะแล้วบอกกับผมว่า ลุงจะบอกครูของพวกหนูอยู่แล้วว่าอย่าปล่อยให้เด็กทำงานกันจนดึก เดี๋ยวอีนั่นจะออกมา ผมก็เลยถามว่าอีนั่นคือใคร ลุงก็บอกว่าอีนั่นน่ะ มันชื่อว่าน้อย มันเป็นแม่ครัวอยู่ที่โรงอาหาร ตอนเป็นแม่ครัวมันชอบกับครูพละ ครูพละก็ชอบพอกับมัน แต่คุณครูเขามีครอบครัวอยู่แล้ว พอมันรู้ว่าคุณครูมีครอบครัวแล้วเนี่ย มันก็ช้ำใจไง มันเลยไปผูกคอตายบนต้นไม้ข้างๆสแตน พอฟังจบผมก็ตกใจมากครับ แล้วคือไอ้กิ่งไม้นั้นที่เหมือนจะมีคนโยนมาใส่ผมเนี่ย มันก็มีเชือกผูกกับกิ่งไม้นั่นด้วยครับ ผมนี่อยากจะร้องไห้เป็นภาษาเขมรเลยครับ ชีวิตกูทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ คืนนั้นผมก็กลับบ้านไปตามปกติ พอเช้าผมก็มาโรงเรียนตามปกติครับ ผมก็โกรธหลอกับสอนนะ ว่าทำไมทิ้งผมไปอย่างนั้น แต่ก็โกรธได้แค่แป๊บเดียวแหละ เพราะผมยังต้องทำงานร่วมกับมันอยู่ ผมก็เลยไปถามว่าทำไมเมื่อคืนหนีกลับบ้านก่อน รอมันก็บอกว่าตอนที่มึงเดินตามหาเสียงร้องไห้อยู่อ่ะ กูเห็นผู้หญิงเดินตามมึงทุกฝีก้าวเลย แล้วพอกูจะเรียกให้มึงรู้ตัวเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาทางพวกกู พวกกูเลยต้องหนีกลับกันก่อน ตั้งแต่นั้นพวกเราก็ตั้งใจทำงานกันอย่างดีเลยครับ เพราะไม่อยากโดนทำโทษอีก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ